อ่ะเชิญครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเรามาเสนอ
อ่าฟังครับลูกฟังฟัง
เค้าโครงงานเรื่องสมุนไพรกำจัดปลวกค่ะ ซึ่งมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะ หนึ่ง นายอภิสิทธิ์เสริมา สอง นายรัชพล พัสดา สาม นายณัฐพงษ์เสมาทอง สี่ นางสาวปิยธิดาชัยปุริ ห้า นางสาวพิชยามณีวงศ์ และ หก ดิฉันนางสาวชยานสมบัติสิริค่ะ
ที่มาและความสำคัญของปัญหา ปัจจุบันที่อยู่อาศัยส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยไม้ และไม้นี้ก็เกิดจากธรรมชาติ เมื่อเกิดจากธรรมชาติก็สามารถย่อยสลายเป็นอาหารของสัตว์ตามธรรมชาติเช่นเดียวกัน สัตว์ธรรมชาติอย่างเช่นปลวก ซึ่งปลวกนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำลายอาคารและสถานที่ต่างๆ ถ้าเราไม่มีการ ถ้าเราไม่มีสิ่งที่คอยกำจัดปลวก ไม้ก็จะถูกปลวกกัดกิน จนเกิดความเสียหาย จึงทำให้กลุ่มของดิฉันตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องนี้และเกิดแรงบันดาลใจ คิดจะทำโครงงานเรื่องสมุนไพรกำจัดปลวก
วัตถุประสงค์นะคะ ศึกษาวิธีการกำจัดปลวกด้วยธรรมด้วยสิ่งของธรรมชาติและสิ่งของที่สามารถหาได้ทั่วไปค่ะ สอง ประหยัดค่าใช้จ่ายในการกำจัดปลวก สาม ได้รับรู้เรื่องสมุนไพรที่นำมาศึกษามากขึ้นค่ะ สอง สมุนไพร
ครับสำหรับสมมุติฐานนะครับ น้ำน้ำที่สกัดจากพริกจะสามารถกำจัดปลวกได้โดยวิธีการฉีดใส่ตัวปลวกได้ดีที่สุด และหัวหอมสาบเสือตามลำดับครับ
ครับขั้นตอนการดำเนินโครงงาน หนึ่ง นักเรียนนำเสนอหัวข้อโครงงานที่ตนเองสนใจต่อครู สอง คณะผู้จัดทำช่วยกันคิดตาม สาม เตรียมอุปกรณ์และลงมือทำ สี่ ทดลองและและแป้งจากใบขี้เหล็กไปทดลองกำจัดปลวก ห้า บันทึกผลและสรุปผลการทดลอง หก สรุป สรุปและเขียนรายงานโครงงาน ครับแผนการดำเนินงาน ผู้ปฏิบัติงานรู้ขั้นตอน และรายละเอียดของงาน การกระทำจึงสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
สำหรับประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ รู้ว่าใบพืชชนิดใดสามารถนำมากำจัดปลวกได้ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ รู้ว่าทำแป้งสมุนไพรเพื่อใช้กำจัดเพื่อใช้โรยป้องกันการทำรังของปลวก ได้รู้จักการทำงานเป็นกลุ่ม ได้ฝึกวิธีการกระบวนการทดลองทางวิทยาศาสตร์ค่ะ
เอ่อสรุปแล้วคำถามมาคำถามครูถามเยอะมากในกลุ่มนี้อ่ะเอาพวกเราก่อน เหลือกลุ่มไหนยังไม่ถามครูจะหักคะแนนกลุ่มนั้นเด้บัดเนี่ย เออ กลุ่มไหนถามเยอะๆก็จะมีคะแนนเยอะเด้ อืม อ่าเลยครับเชิญครับคำถามมาเร็วด่วนเลย อ่าเชิญครับ
ใช้ได้ค่ะ มีมีพริกสาบเสือแล้วก็หัวหอมค่ะ แต่ใบขี้เหล็กนำมาสกัดแป้งเพื่อใช้โรย เพื่อใช้โรยป้องกันการทำรังของปลวกค่ะ
อืม อ่ะเชิญครับ
สิ่งที่ประดิษฐ์ในการ
อ่าฟัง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 
สิ่งสิ่งที่คิดค้นในการฆ่าแมลงและการใช้สารเคมีแตกต่างกันอย่างไรครับ
สารเคมีจะทำร้ายร่างกายแต่สมุนไพรไม่ทำร้ายร่างกายค่ะ
อ่ามีอีกไหมครับคำถาม อ่าเชิญครับด้านหลัง
ปลวกตายภายในทันทีไหมครับ
คิดว่าปลวกจะตายภายในทันทีไหมพวกเธอใช้เพราะชื่อเรื่องมันว่ายังไงนะ
สมุนไพร
กำจัด กำจัดปลวกใช่ไหม
ครับ
กำจัดกำจัดแบบไหนกำจัดแบบไร่หรือกำจัดแบบให้มันฆ่ามันเลย เพื่อนถามว่าแบบนั้นอะประสุดแบบนั้น
ค่ะค่ะ
คิดว่ามันจะฆ่าไหมมันหรือมันจะไล่
ค่ะค่ะแต่ สมุนไพรแต่ละอย่าง ระยะเวลาในการกำจัดมันแตกต่างกันค่ะ
อ๋อมันอาจจะตายอาจจะไม่ตายก็ยังไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันประมาณนั้นแหละยังไม่รู้ผลการทดลอง อ่ะขออนุญาตมีมีถามอีกไหมเอาว่าถามอีกยกมือสองมือให้หน่อย <laughs> อ่ะทีนี้คุณขาคุณครูถามว่าสรุปแล้วที่พวกเราว่าสมุนไพรเนี่ยที่พวกเราจะเอามาเนี่ยคือสมุนไพรอะไรบ้าง ที่พวกเราจะทดลองกันเนี่ยเพราะว่าตอนตอนนำเสนอตอนแรก บอกว่าเป็นอะไรนะเป็นอะไรนะที่นำเธอนำเสนอ มีพืชอะไรบ้าง มีพริก
ใบขี้เหล็ก
ใบใบขี้เหล็กคุณไม่ได้ยินคุณได้ยินตอนหลัง
มีพริกสาบเสือแล้วก็หัวหอมค่ะ
ตกลงใช้ใบขี้เหล็กใช้พริกใช้อะไรแน่
ใช้ทั้งสามอย่างค่ะสกัดแล้วก็เอามาทดลองว่าอันไหนกำจัดปลวกได้
ใช้สามอย่างมีอะไรบ้างหนึ่ง
มี มีพริก
พริก
มีใบสาบเสือแล้วก็หัวหอมค่ะ
พริกใบสาบเสือใบละมากบ้านเขาเนี่ยนะ พริกใบสาบเสือแล้วก็ หัวหอม โอ้พวกนี้ต้นทุนสูงเลยนะ เสร็จปุ๊บ แล้วแล้วมันเกี่ยวอะไรกับใบอะไรอะไรละอีกอันนึงไง เออแล้วมันเกี่ยวอะไรกับใบขี้เหล็กอ่ะงงไง
ใบขี้เหล็กคือนำมาสกัดแล้วก็จะไปโรยป้องกันการ
ใบขี้เหล็ก
การทำรังของปลวกค่ะ
แต่ แสดงว่ามีการมีสองงานทดลองเหรอ หรือยังไง อันแรกเป็นอะไรนะพริก สาบเสือแล้วก็ หัวหอมอันนี้เอามาสกัดเสร็จปุ๊บไปฉีดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปฉีดฉีดเพื่อให้กำจัดมันก็คืออาจจะไล่หรืออาจจะตายก็แล้วแต่ที่พวกเธอจะทดลองกัน แล้วอีกอันนึงคือ อีกอันนึงคืออันนี้มันเป็นน้ำใช่ไหมอีกอันนึงคืออะไรนะ อ่ะใบอะไรนะ ใบขี้เหล็ก พวกเธอจะเอาไปโรย คำว่าเอาไปโรยของพวกเธอนี่คือมันจะเป็นผงใช่ไหม ประมาณนั้น แสดงว่ามันจะมีสองการทดลอง การทดลองรอเออการทดลอง การทดลองแรกก็คือพวกน้ำหมักพวกสารสกัดที่อยู่ในนี้เอาไปฉีดพ่นการทดลองสองคือตัวเนี้ยจะเป็นลักษณะคือ
ป้องกันการทำรังของปลวก
ป้องกันการทำรังของปลวก
ครูครูถามว่าไอ้ตรงเนี้ยเอาไปหมักหรือจะเอาไปทำอะไรมันถึงจะเอามาโรยที่พวกเธอว่าได้เนี่ย ที่พวกเธอคุยกันหาข้อมูลกันมาเนี่ย ถ้าเอาไปโรยมันก็ต้องเป็น
แป้ง
เป็นแป้งแสดงว่ามันต้องเอาไปบดใช่ไหมฮะ ตากแห้งเหรอตากแห้งแล้วไปบดเหรอ
ตากแห้งแล้วก็ปั่น
หรือยังไง ปั่นอ๋อประมาณนั้น แสดงว่ามีสองการทดลองสองการทดลองทีนี้ในขั้นตอนที่พวกเรานำเสนอวิธีการทดลองอ่ะวิธีการนำเสนอมันยังไม่มีขั้นตอนที่บ่งบอกเลยว่าพวกเราจะทดลองลักษณะไหนอย่างกลุ่มนั้นจะบอกเนี่ย นี่คือสาเหตุว่าทำไมครูต้องถามเพราะเรายังไม่บอกกลุ่มนั้นเขาจะบอกว่าเอาอันนี้มาผสมนี่เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไปแต่ของพวกเราจะพูดในนามรวมๆใช่ไหมนักเรียนนำเสนอหัวข้อของคุณครูมันรวมไง อ่า อันนั้นครูก็เลยจำเป็นต้องถามเพื่อให้มันชัดเจนโอเคไหมครับโอเคไหม อันนั้น โอเคแล้วนะได้ข้อสรุปแล้วประมาณนี้นะครับอันนั้นก็ฝากไปเตรียมสไลด์นำเสนอให้มันละเอียดมากขึ้นบทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามโอเคไหมครับหัวข้อผ่านอ่าไปเชิญครับ อ่ะต่อไปครับ